สวัสดีครับวันนี้อาสาพาเพลินนะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้า เข็มขัดใส่มือถือนะครับ เพื่อไว้ถ่ายแล้วก็วิดีโอ สำหรับคนที่ไม่มี GoPro หรือว่าต้องการนำมือถือไปถ่ายแล้วก็เดินถ่าย เราจะใช้ตัวนี้แทนเป็นสายรัดนะครับผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดู อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ โอเคพอใส่มันก็จะอยู่ ประมาณนี้เราสามารถ สายมันจะยืดๆนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับระดับได้ อย่าให้มันรัดแน่นจนเกินไปนะครับ อ่าประมาณนี้เราก็สามารถขับรถ โดยที่ไม่ต้องใช้ GoPro นะครับโดยใช้มือถือของเราได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามือถือเครื่องนี้ ติดไป แล้วก็เราสามารถหันซ้ายหันขวาปรับระดับ ก้มเงยของโทรศัพท์ได้นะครับ เราก็ล็อกตัวข้างๆนี้ครับมันจะมีตัวล็อกอยู่เห็นไหมครับ อ่า เราก็ล็อกให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอที่เราถ่ายอันนี้เป็นมุมกล้องภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวเรา มุมกล้องที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ อ่ามุมกล้องจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นมุมกล้องตอนที่ผมก้มรถอยู่นะครับ ข้อเสียหลักๆมันก็คือถ้าโทรศัพท์เรามีน้ำหนักเยอะมันก็จะทำให้ มุมกล้องนั้นกดต่ำลงนะครับ มุมกล้องขับขี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอแนะนำโทรศัพท์ของท่านต้องมี เลนส์วายนะครับ ถ้าเป็นเลนส์ธรรมดาที่ไม่เป็นเลนส์มุมกว้างนะก็จะอาจจะทำให้ถ่ายทำตอนขับรถ ทำให้ดูมุมแคบเกินไปนะครับ ก็ลักษณะขับขี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าผมก้มลงไปจับแงนมันก็ จะต่ำลงไปเลยนะครับอันนี้ข้อเสียของ สายรัดตัวนี้นะเพราะว่าน้ำหนักโทรศัพท์ของผมมันเยอะพอสมควรนะครับทำให้ มุมกล้องมันกดต่ำแล้วก็ดึงสายรั้งลงมานะครับของตัวสายรัดตัวนี้นะครับ หากโทรศัพท์เรามีน้ำหนักเกินไปนะครับมันก็จะรั้งให้ ตัว น้ำหนักของมุมกล้องนะครับกดต่ำลง ทำให้มุมกล้องที่ได้อาจจะแคบลงนะครับ แล้วก็ตัวสายรัด มันปรับยืดได้ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็เหมาะแก่การ ใส่ไว้กับตัวแล้วก็เดินธรรมดานะครับ ถ้าใส่กับรถ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ก็สรุปอาจจะใช้ได้ ในบางกรณี ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของทางอาสาพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ